โอ้ โอ้ นี่เรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ยคุณผู้ชม Hacker Tool ว้าว ดูเหมือนกับว่าตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของ Hacker Tool นะฮะคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราได้ทำการดึงคอนเทนต์เก่ามากๆนะที่ผมเนี่ยได้หายไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะนั่นคือการ craft การ์ตูนภายในเกม Minecraft นั่นเองเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเราจะอยู่ภายในหมู่บ้าน Hacker Tools นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปคุยกับ Villager ดูนะฮะคุณผู้ชมว่า Villager เนี่ยเขาจะบอกอะไรกันบ้างสวัสดีครับ Villager ผมขอสอบถามหน่อยฮะว่าที่นี่มันคืออะไรฮะตรงป้ายมันเขียนว่า Hacker Tools
โอ้นี่นายเป็น player ใหม่สินะ ถึงไม่รู้จัก Hacker Tool น่ะ ตอนนี้โลก Minecraft กำลังสั่นสะเทือน พวกเราเลยเอาของที่เราได้ทำการปล้นมาจากเหล่าแฮกเกอร์เนี่ย มาขายแล้วก็มาสู่ท่อตลาดภายในเกม Minecraft ยังไงล่ะ
ว้าวเรื่องนี้แสดงว่าผมก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ถูกต้องไหมฮะคุณชาวบ้าน
อ๋อใช่แล้ว นายสามารถเข้าไปทดลองในไอเทมของแฮกเกอร์ได้ว่ามันเป็นยังไง ซึ่งวันนี้เรามีของที่เป็นของแฮกเกอร์ทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนอุปกรณ์ หรือว่าจะเป็นดาบ หรือว่าจะเป็นอาหาร และก็สิ่งอะไรแปลกๆมากมาย ถ้าเกิดนายไม่เชื่อนายลองไปดูในส่วนของ episode แรกสิ
ว้าวเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยว่าแต่ว่าคุณชาวบ้านครับคุณชาวบ้านชื่ออะไรครับ
อ๋อฉันเหรอ ฉันชื่อว่า Mr.Zee และนายเห็นคนอื่นๆที่เหลือปะล่ะ คนอื่นก็ Mr.Zee ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนายสามารถที่จะเรียกคนอื่นว่า Mr.Zee เหมือนกับฉันได้
ว้าวดูเหมือนกับว่าวันนี้นะฮะเราจะมีภารกิจทำการทดสอบอุปกรณ์ที่เอามาจากแฮกเกอร์แล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มปฏิบัติการของเรากันเลยดีกว่าซึ่งก่อนเราจะไปเล่นกันนะฮะคุณผู้ชมสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพทย์ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง
อ๋อใช่แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ
ขอบคุณครับ Mr.Zee โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาเจอ Mr.Zee ตัวแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้เขาเขียนว่าอะไรอะคุณผู้ชม แท็กแรกนะฮะ stick เหรอโอ้สวัสดีครับ Mr.Zee อันนี้เป็นอุปกรณ์อะไรเอ่ย
อ๋ออันนี้คืออุปกรณ์ stick ยังไงล่ะ player stick อันนี้น่ะสำหรับเราแฮกเกอร์แล้วมันไม่ใช่ stick ธรรมดา แต่ว่ามันสามารถทำลายล้างโลกได้เลย ถ้าเกิดนายไม่เชื่อเนี่ย นายลองไปทดสอบดูสิ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่ามันอันตรายมากๆ
มันอันตรายมากๆคุณผู้ชมขวาร้ายซ้ายดีนะฮะคุณผู้ชมลองดูด้านนี้อ๋อ นี่ดูเหมือนกับว่าจะเป็น stick ที่เขาพูดถึงนะฮะคุณผู้ชมซึ่ง stick เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะมีเลเวลบอกด้วยนะครับซึ่งอันแรกจะเป็น25นะฮะที่2เป็น50อันที่3ก็จะเป็น100นะฮะและอันที่4ก็จะเป็น500นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยผมจะทำการดึง25นะครับแล้วก็100แล้วก็500มาละกันนะครับกล่องด้านซ้ายมือคืออะไรเอ่ยอ๋อ ด้านซ้ายมือดูเหมือนจะเป็นในส่วน monster นะฮะแล้วก็มีสัตว์ด้วยนั่นเองเอาเป็นว่าผมจะดึงมาแค่อย่างละ2แล้วกันนะฮะซอมบี้ไม่น่าจะ work กว่าคุณผู้ชม skeleton ก็ไม่น่าจะ work เอาเป็น spider นะฮะแล้วก็ creeper ดูแล้วกันโอเคเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบกันดูดีกว่าไหนลองดูซิว่าถ้าเกิดเป็นวัวจะเป็นยังไงนะฮะเราลอง basic basic ดูที่เลเวล25เอานะ1 2 3ว้าว Oh my god เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่1 2 3 Oh my god อะไรถ้าเกิดเป็นหมูแล้วฮะคุณผู้ชม อันนี้เราทำการเพิ่ม advance ขึ้นมาหน่อยนะฮะเป็น 100ละกัน เอานะ1 2 3 Oh my god หมูหายไปแล้วคุณผู้ชมเอาอยู่นู่นอยู่นู่นเอ้ยมีไก่มีไก่1 2 3ไก่บินไปนู่นน่ะคุณผู้ชมโคตรไกลเลยอ่ะคุณผู้ชมแล้วก็สมมุติว่าเป็นในส่วน monster แล้วฮะคุณผู้ชมอย่างเช่นเราจะลองในส่วนเจ้าตัว spider แล้วกันนะฮะซึ่งเจ้าตัว spider เนี่ยเวลามันอยู่ตอนกลางวันเนี่ยมันจะไม่โจมตีเรานะฮะแต่ก็เป็นตอนกลางคืนเนี่ยมันจะโจมตีเรานั่นเองนะครับเลเวล500ไปเลยคุณผู้ชมปุ้ง <laughs> Oh my god โอ้ไปโคตรไกลอ่ะโอเคโอเคลอง creeper ดูนะคุณผู้ชมจะนี่เน่จะระเบิดจะระเบิดให้มาอยู่กับวัวเลยดีกว่านะครับดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราไว้สเกลนี้น่ะเราจะกลับไปอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมเห็นไหมเหมือนสเกลมันไล่ๆกันเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเลเวล500เลยคุณผู้ชม1 2 3 What the fuck มันต้องละมุมนี้ไปคุณผู้ชมคือมันไกลมากๆเลยนะฮะโบ้พี่ดี โอ้หลุดโลกไปเลยมั้งนะป่านนั้นนะ creeper ซึ่งอันนี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นในส่วนของไอเทมชิ้นแรกนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับโอเคยังไงก็ต้องขอบคุณ Mr.Zee มากๆเลยนะฮะที่ได้เอาอุปกรณ์เจ๋งๆมาฝากเรานั่นเองนะครับต่อไปคุณผู้ชมเลเวลที่2กันเลยดีกว่าเลเวลที่2นี้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นชุดเกราะนะฮะเจ้าไก่ไก่บิน <laughs> นี่เนี่ย ตีทีเดียวได้เนื้อไก่เลยนะเนี่ยคุณผู้ชม ซึ่งเลเวลที่ 2 นี้ดูเหมือนก็จะเป็นชุดเกราะนะฮะMr.Zee ครับชุดเกราะนี้มันคืออะไรครับผม
เป็นชุดเกราะของแฮกเกอร์ที่เราได้ทำการยึดมายังไงล่ะ และฉันบอกได้คำเดียวเลยว่าชุดเกราะอันนี้มีพลังทำลายอานุภาพร้ายแรงสูงมากๆเลย ถ้าเกิดนายไม่เชื่อเนี่ยนายลองไปทดสอบดูก็ได้นะ
ว้าวโคตรแจ๋วเลยฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับผมจะทำการ <laughs> โยนของทิ้งไว้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็จะทำการเคลียร์ของทิ้งไปนะฮะจะได้ง่ายๆดีนะครับซึ่งภายในกล่องนี้นะฮะดูเหมือนก็จะมีในส่วนชุดเกราะนะฮะคุณผู้ชมซึ่งชุดเกราะที่แฮกเกอร์ได้ทำการใช้เนี่ยเป็นชุดเกราะที่ทำมาจาก Nether นั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นแร่ใหม่ด้วยกันนะครับด้านขวามือนะครับจะเป็นในส่วนเจ้าตัวซอมบี้อู้แจ๋ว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 ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการขโมยมานะฮะนี่คุณผู้ชมโอ้ถือว่าเป็นการลงมนต์ที่ดีมากๆเลยนะครับไม่ทราบว่า Mr.Zee ครับไอชุดเกราะพวกนี้เนี่ยมันแข็งแกร่งยังไงล่ะครับผม
ชุดเกราะพวกนี้น่ะเหรอ จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากหรอก แต่ว่าชุดเกราะพวกนี้เนี่ยมันทำให้นายเนี่ยสามารถที่จะโจมตีกับเหล่า player คนอื่นๆได้ หรือว่าจะเป็น monster ก็ได้เพราะชุดเกราะเนี่ยมันโดนลงมนต์มาเยอะมากไงล่ะ
ว้าวโคตรแจ๋วเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองใส่สิโอ้โห ค่า scroll นี่ถือว่าสูงมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าจะเป็นป้องกันไฟเอ่ยหรือว่าจะเป็น protection เอ่ยอะไรประมาณนี้ แล้วก็อื่นอีกมากมาย ผมคิดว่ามันคงเป็นที่แบบว่าแจ๋วมากๆเลยนะฮะไหนไหนไหนเราลองทดสอบซิสวัสดีซอมบี้ pigman นายลองตีเราได้ไหม <laughs> อุ้ย What the fuck ดูเหมือนกับว่ามันตีเราปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมคือมันตายเองเว้ยคุณผู้ชมดูดิดูดิโป๊ะ คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นภาพนะฮะเดี๋ยวเรามาลองทดสอบคุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะโบ๊ะไปทีนี่เข้ามาแล้วครับอู้ Oh my god เฮ้ยแม่งแจ๋วว่ะคุณผู้ชมโอ้โหเป็นชุดเกราะของแฮกเกอร์นะฮะที่ได้โดนยึดมานะฮะจากเหล่าแฮกเกอร์นั่นเองนะครับผมไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมมันถึงแข็งแกร่งในรูปแบบนี้นะฮะซึ่งถือว่าอะไรที่so good มากๆเลยนะครับโอเคยังไงก็ต้องขอบคุณ Mr.Zee มากๆเลยนะฮะสำหรับชุดเกราะนี้นะครับต่อไปครับคุณผู้ชมต่อไปจะเป็นในส่วนของ episode ที่ 3 แล้วนะฮะนั่นก็คือ Tools นะครับซึ่งอันนี้น่ะจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์นะฮะดูจากทรงผมคิดว่ามันต้องมีอะไรเกี่ยวกับแร่แน่ๆเลยนะครับMr.Zee ครับอันนี้มันเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ใช่ไหมฮะแล้วอุปกรณ์นี่มันมีความสำคัญยังไงบ้างครับ
จริงๆ แล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่เหล่าแฮกเกอร์เอาไว้ใช้ชีวิตในประจำวันเนี่ยมันก็เหมือนอุปกรณ์ทั่วไปภายในเกม Minecraft เนี่ยแหละ แต่ว่าแฮกเกอร์เหล่านี้น่ะความเล่ห์เหลี่ยมและก็อุปกรณ์พวกนี้น่ะไปลงมนต์ทำให้อุปกรณ์ในแต่ละชิ้นน่ะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นยังไงล่ะ
ว้าว โคตรแจ๋วเลยอ่ะคุณผู้ชมอ๋อ มีทั้งดาบนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มีอุปกรณ์เบื้องต้นไม่ว่าจะเป็นพวก pickaxe นะฮะจอบขวานอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะโอเคโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมจะค่อยๆทำการดึงมานะฮะแล้วก็มีดาบด้วยคุณผู้ชมโอ้โห รู้สึกว่าดาบจะมี2เลเวลด้วยนะฮะคุณผู้ชม อันนี้เหมือนว่าจะเป็นกล่องโล่งนะฮะคุณผู้ชมน่าจะไม่มีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทำการทดสอบในส่วนของขวานเลยละกันนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่basic basic มากๆเลยนะครับเอาด้านหน้านี้เลยดีกว่าคุณผู้ชมอ่ะนะ1 2 3โบะ โอ้โห ยังกับ game mode คุณผู้ชมอะไรมันจะรวดเร็วในรูปแบบนี้นะฮะคือมันตัดต้นไม้ได้แบบว่าเร็วมากๆเลยคุณผู้ชมดูดิฮะเราแค่ทำการคลิกแค่เนี้ยตัดเสร็จแล้วอ่ะคุณผู้ชม โคตรแจ๋วเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดไปเลยฮะคุณผู้ชมเอาอีกสักต้นหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเราลองมาด้านนี้กันดูนะครับดูซิว่ามันจะแข็งแกร่งเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับแล้วดูเหมือนกับว่าหลอดเลือดหรือว่าหลอดของอุปกรณ์เนี่ยก็ไม่ขึ้นด้วยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองในส่วน pickaxe กันนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งดูจากทรงแล้วผมคิดว่าภายใน pickaxe กองนี้นะฮะอาจจะมี diamond อยู่ก็เป็นไปได้นะฮะเราต้องทำการขุด Oh my god Oh my god Oh my goodness bro โอ้โหคุณผู้ชมฮะโอ้โห ผมตอบได้คำเดียวแล้วผมว่าอุปกรณ์ตอนนี้โคตรแน่นหนานะฮะไม่เคยพบเคยเจอนะฮะอุปกรณ์อะไรที่มันแข็งแกร่งในรูปแบบนี้นะฮะพอเวลาทุบออกมาปุ๊บเนี่ยดูเหมือนกับว่าแร่หนึ่งบล็อกเนี่ยมันจะไม่ได้ทำการ drop แค่ชิ้นเดียวเท่านั้นนะฮะแต่ว่ามัน drop ออกมาได้เยอะมากๆเลยคุณผู้ชมดูดิฮะมีทั้ง redstone มีทั้ง diamond นะฮะแล้วก็มีทั้ง lapis นะครับเอ้ยเดี๋ยวนะเราเจอ emerald ด้วย เป็นอะไรที่โชคดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดเป็นพวกผมคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะทราบกันดีนะคุณผู้ชมโอ้พวกก็เป็นประมาณนี้นะฮะซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเลยนะฮะก็ตาม step ธรรมดาเลยฮะคุณผู้ชมเหมือน game mode เลยอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเป็นในส่วนของจอบนะฮะคุณผู้ชมจอบก็น่าจะเป็นพรวนดินปกติ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรมากมายนะครับต่อมาเรามาลองในเรื่องของดาบกันเลยดีกว่านะฮะโอ้โห ไอเทมเยอะเกินคุณผู้ชมโอเคผมขอทำการเคลียร์ของสักครู่หนึ่งหลังจากที่เราได้ทำการเคลียร์ของเสร็จสรรพไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมเราเจอในส่วนเจ้าตัวซอมบี้ pigman เนี่ยอยู่ทั้งหมด2ตัวด้วยกันนะฮะเราจะมาลองดาบละตัวละกันนะครับเริ่มแรกนะฮะเรามาลองตัวดาบ basic basic ก่อนนะฮะ1 2 3ว้าวดูเหมือนกับว่าเราจะได้โชคลาภที่ดีมากๆเลยนะฮะเพราะว่ามันทำการ drop ในส่วนของดาบทองด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูอันที่2กันดีกว่าคุณผู้ชมว่าอันที่2เนี่ยมันจะแข็งแกร่งมากขนาดไหน1 2 3 นอกจากที่เราจะโชคดีนะฮะได้ดาบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมเราได้ในส่วนของเศษทองด้วยนะครับแล้วก็ได้ทอง ingot มาด้วยนะฮะมีหนำซ้ำนะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่า monster pigman น่ะก็กระเด็นไปไกลมากๆด้วยนั่นเองนะครับซึ่งอันที่2นี้ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีสุดๆไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้ผมทำการโยนทิ้งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเนี่ยโยนทิ้งไปโยนทิ้งไปนะฮะเหลือแค่อันเดียวพอนะครับโอเคยังไงก็ต้องขอขอบคุณในส่วนของ Mr.Zee มากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูอันถัดไปกันเลยดีกว่าฮะคุณผู้ชมต่อมานะฮะคุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของ episode ที่4นะฮะนั่นก็คือธนูนั่นเองMr.Zee ครับไอ้ธนูนี่ทำไมมันไม่อยู่ในส่วนของ tool ล่ะครับ
ไม่ได้หรอกเพราะว่าธนูอันนี้เนี่ยเป็นธนูที่ค่อนข้างจะรุนแรงมากกว่าอุปกรณ์พวกนั้นซะอีก ถ้าเกิดนายไม่เชื่อไหนนายลองทดสอบดูกับเหล่า monster ดูสิ
ว้าวดูเหมือนกับว่าจะมีความน่ากลัวมากกว่าอุปกรณ์ทั่วไปนะฮะอันนี้เป็นในส่วนของสัตว์นะฮะคุณผู้ชมซึ่งก็จะมีสัตว์ให้เราเลือกเล่นอยู่ทั้งหมดประมาณ4ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ในส่วนอุปกรณ์นะฮะจะมีธนูอยู่ทั้งหมด2แบบอีกแล้วฮะคุณผู้ชม <laughs> ทำไมต้องมี2แบบด้วยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจนะฮะแต่ว่าโอเคเดี๋ยวเรามาลองทำการทดสอบกันเลยดีกว่านะฮะเริ่มจาก basic basic ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมโดยการที่ผมจะมาทดสอบในส่วนของหมูละกันนะฮะไหนลองดูซิคุณผู้ชมอันนี้อันแรกนะคุณผู้ชมโบ๊ะไปที what <laughs> Oh my god ผมคิดว่าคุณผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะฮะเอานะ1 2 3 <laughs> ไปไกลมากคุณผู้ชมโอ้โหไปตรงนู่นนะฮะและกัดอันที่2นะฮะคุณผู้ชม1 2 3 Oh my god เดี๋ยวกันนะคุณผู้ชมเราลองเล็งก่อน1 2 3โบ <laughs> นิดเดียวก็ตายคุณผู้ชมเอ้ยเราเจอในส่วนของเจ้าตัว creeper คุณผู้ชม1 2 3โบ แต่ว่าเนี้ยนะคือ creeper เนี่ยมันอยู่ในน้ำเนี่ยคุณผู้ชมมันเลยแบบว่าเด้งๆอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งนี้เราเข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับโอ้โหค่อนข้างจะรุนแรงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเห็นแกะตัวนู้นนะคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะแล้วเราลองเล็งแป๊บเราลองเล็งแป๊บโบ๊ะไปทีโดนไหมไม่โดนหรอกคุณผู้ชมตรงนู้นโดนไหมโดน แกะยังตายอ่ะคุณผู้ชมขนาดระยะไกลในรูปแบบนี้นะฮะคือไม่ต้องทดสอบตัวอื่นแล้วอ่ะคุณผู้ชมคือแค่นี้น่ะมันก็เห็นอย่างชัดเจนนะฮะว่าลูกธนูพวกนี้เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะครับหนำซ้ำนะฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าลูกธนูเนี่ยมันไม่หายไปเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะลองมาสักหน่อยคุณผู้ชมลองมาสักหน่อยโบ้งไปดี <laughs> ไม่ด้วยว่ะคุณผู้ชมโคตรเท่นะฮะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นตัวแรกอะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะผมอยากได้อันที่2นี่แน่โอ้ ดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดเป็นอันที่2เนี่ยมันจะเผาด้วยนะฮะแล้วก็กระเด็นด้วยนะครับในส่วนของอันแรกเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะไม่เผานะฮะแล้วก็จะไม่กระเด็นนะครับมีหนำซ้ำนะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่ามันจะมีหลอดในส่วนของอุปกรณ์ด้วยนั่นเองนะครับโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผมทำการเคลียร์ของพวกนี้ไปเลยดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ episode ที่5กันต่อมานะฮะคุณผู้ชมคือ episode ที่ 5 นั่นเองนะครับซึ่ง episode ที่ 5 นี้เขาบอกว่า chicken ว่ะคุณผู้ชม what <laughs> มันคืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมMr.Zee ครับไอ้ chicken นี่มันคืออะไรครับ
อ๋อ chicken เนี่ยนะมันไม่ใช่อาหารนะ player แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ทำลายล้างตัวอีกหนึ่งชิ้นที่เราแฮกเกอร์เนี่ยนิยมใช้มากๆเลยเวลาฆ่าศัตรูในระยะกระชั้นชิดนั่นเอง มันอารมณ์เหมือนกับว่ามันจะเป็นดาบอะไรประมาณนี้เลย ถ้าเกิดนายไม่เชื่อนะนายลองเสก monster แล้วลองไปทดสอบดูสิ
มันเหมือนกระดาบเลยเหรอวะคุณผู้ชมอันนี้ผมอยากรู้มากๆเลยอันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ monster นะฮะและก็สัตว์นะฮะคุณผู้ชมผมจะทำการดึงเจ้าตัว zombie pigman นะครับแล้วก็ slime ออกมานะฮะแล้วก็ creeper ออกมาแล้วกันนะครับรอบนี้ถือว่าเราฟังในส่วนของเจ้าตัว monster หลักๆเลยแล้วกันนะครับในส่วนของ chicken นะฮะเหมือนกับว่าจะมี2ระดับเท่านั้นนะฮะก็คือ 1,000 โอ้โห แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ500นะฮะโอเคโอเคดูเหมือนกับว่ามันน่าจะสลับกัน <laughs> ผมนึกว่าอันถัดมาจะเป็น 5,000 อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งรอบนี้ดูเหมือนกับว่า episode ที่5เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงมากๆเลยนะฮะเพราะเขาเนี่ยมีในส่วนของคอกนะฮะมาให้เราเนี่ยทำการทดสอบเลยนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยคุณผู้ชมเรามาลองในส่วนเจ้าตัว zombie pigman ก่อนละกันนะฮะอันนี้คืออะไรวะเนี่ยคุณผู้ชมเราเดินไปใกล้ๆอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะฮะตีอย่างเงี้ยโอ้ ตีในรูปแบบนี้เหรอคุณผู้ชมทำไมมัน basic จังวะ <laughs> basic เกินอ่ะโอ้โอ้อย่างนี้นี่เองคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับว่าใครเข้ามาโจมตีเรานะฮะแล้วเราถือแค่ในส่วนเจ้าตัว chicken น่ะก็สามารถทำให้พวกนี้น่ะตายได้เลยนั่นเองนะครับแต่เกิดพวกเด็กๆพวกนี้ดูเหมือนกับเราต้องทำการคลิกอะไรแบบนี้นะฮะโอ้ แบบนี้นี่เองคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเราอยากลองในส่วนเจ้าตัว zombie pigman นะฮะเราต้องตีมันก่อนหนึ่งทีโบ๊ะไปหนึ่งทีโอเคแล้วก็ถือนะฮะโอ้ แบบนี้นี่เองคุณผู้ชมอารมณ์มันนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเหมือนกับพวกชุดเกราะของเราเลยนะฮะคุณผู้ชมหรือว่าอันนี้เป็นประสิทธิภาพของชุดเกราะวะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองถอดกันนะแล้วเราลองใส่ในส่วนเจ้าตัว zombie pigman นะฮะ ลองตีโบ๊ะไปทีดูซิคุณผู้ชมว่าจะเป็นยังไงนะฮะตีได้ไหมโอ้ตีไม่ได้บอกคุณผู้ชมแสดงว่าเมื่อกี้นะฮะมันเป็นประสิทธิภาพของชุดเกราะนั่นเองนะครับสรุปโดยรวมแล้วก็คือเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเวลามี monster เข้ามาใกล้ๆนะฮะเราก็เอาเจ้าตัว chicken เนี้ยน่ะไปตีมันหนึ่งทีอะไรประมาณนี้นะฮะมันก็จะตายเลยนั่นเองนะครับเรียกง่ายว่ามันเหมือนกับ one click one kill อะไรประมาณนี้เลยซึ่งอันนี้จะเป็นในส่วนของ500นะฮะเดี๋ยวเราลองทดสอบ 1,000 ดูแล้วกันนะคุณผู้ชม1 2 3 <laughs> เอ้ยมัน easy เกินไปหรือเปล่าวะคุณผู้ชมผมนึกว่ามันจะมีอะไรที่แบบว่า advance ในรูปแบบนี้นะฮะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะนี่เน่ What <laughs> Oh my god ดูเหมือนกับว่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะเลือดเราน่าจะหมดพอดีเลยนะครับและเราก็น่าจะมีปัญหากับเจ้าตัวซอมบี้ pigman หนักๆเลยนั่นเองนะฮะเอ้ยพี่มาแล้วไอ้น้องพี่มาแล้ว แล้วก็นี่เน่นี่เน่ซึ่งรอบนี้ดูเหมือนกับว่าจะมีการ drop ดาบมาให้เราด้วยนะฮะโอเค อันนี้ก็ถือว่าเข้าใจง่ายนะฮะคุณผู้ชมเป็นการฆ่าศัตรูในระยะประชิดอะไรประมาณนี้กันนั่นเองโอเคฮะคุณผู้ชมก็สำหรับคร่าวๆสำหรับของเราภายในวันนี้นะฮะก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ต้องขอขอบคุณ Mr.Zee มากๆเลยนะครับที่ได้ทำการนำเสนอในส่วนของเจ้าตัว Hacker Tools มาให้เรานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ชอบการพากย์ในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ชอบ story ในรูปแบบนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถทำการกดกระดิ่งในช่องเราได้แล้ว เพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง ก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย